ทองศรีก็เพิ่งจะได้เพิ่นให้เปรียบเทียบคำว่าปหนึ่งทับเจ็ด คิดเอาว่าปหนึ่งทับเจ็ด <laughs> เมื่อยก็อดเอาแม่หูจักแล้วว่าสนอก เมื่อยก็อดเอา แม่หูจักแล้วหูจักแล้วทางทางเส้นนี้เป็นการบังฮงถาเพื่อนถาน้องนุ่งเรียบร้อย ประมาณนี้ละจ้า จิบน้ำแป๊บนึง เครื่องมือเฮานั่นนะ เฮารับชมเพิ่นจนว่าเป็นถ้วยทองคุณใจนงดิว มิแต่ให้เฮาบอกว่าเนาะ ขอนมัสการค่ะ เปิดโทรศัพท์ พอดีจ้า <laughs> นมัสการ เฮาสั่งคลิปของเฮาแล้ว หลังจากที่ลงคลิปแล้ว เฮาก็ต้องไปคอมเมนต์ใต้ห้องตัวเอง คุณพ่อเหล็กไหลเนาะจ้า ยายทองสีบ่ศึกษายายทองสีขี้คร้านอ่านหนังสือกะย้อนเรียนสุกเอ้ย แม่กำลังสิไปคือกันพี่ได้ถาดหนึ่งน้องนุ่งบ้านเอ็น น้องนุ่งบ้านได้ขึ้นมาอยู่ <laughs> เตรียมแล้ววันได้ต่ำ <laughs> ไล่ไปนี่เพิ่นบอกว่าไล่จักสองเดือนมาสั่นว่า ครู่บอกว่า <laughs> บ่แม่นครู่บ่แม่นโปรอามเด้เสียงเขามาเต็มเต็มเลยก็เลยปิดเสียงไว้จักน้อยนะจ้า เหตุการณ์ของยายทองศรีกับจังนี้สิล่ะจ้าขอบน้ำ กรอบดีอยู่จ้ากรอบกรอบกรอบ บางหุ่งกรอบนี่ก็ตำ น้องมาเกี่ยวเข่าซอยมือนี่เกี่ยวมือ น้องมาเกี่ยวเข่าสองสาว จับบักหุ่งถาน้องก่อนเออ จะเฝ้าไปเป็นนกอินทรีเบิดหลาย <laughs> เออ ทีมงานนี่เป็นนกอันเอ้ยผ่านหลายจ้าในช่วงนี้ส่งกำลังใจจ้ายายทองสีจักสิจักสิผ่านบ่ผ่านวางสองเดือนนี่จ้า แม่ท้องเป็นนกแก้วเนาะจ้าถามมากะเออกะหูจักห่วงแม่อยู่ตลอดเนาะว่าซั่น <laughs> แต่ว่า หูจักห่วงแม่อยู่เป็นผัดบ่อัน ผัดบ่น้ำ กรอบดีอยู่จ้ากรอบกรอบกรอบ บางหุ่งกรอบนี่ก็ตำเอ้ยผ่านหลายจ้าในช่วงนี้ส่งกำลังใจจ้ายายทองสีจักสิจักสิผ่านบ่ผ่านวางสองเดือนนี่จ้า แม่ท้องเป็นนกแก้วเนาะจ้าประทานอภัยเด้อจ้าเด้อขอโทษขอ ให้อภัยยายเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ เว้าเก่งค่ะ สัญญาณเป็นไดเนาะยายทองสีมันสับบักฮุงถาน้องน้องมาเกี่ยวเข่าซอย ใครอยู่ใกล้ยายทองสีเพิ่นว่าผู้ใดอยู่ใกล้อ๋อ ห้าโมงเย็นเป็นหน้าที่ที่ยายยังบ่ทันแล้วเขายังบ่ทันได้สะดวกแต่ว่าก็เข้าไปเบิ่งได้แวบๆ ฟานฟานบักฮวงฟานบักฮวง เพราะเป็นเสียงอย่างนี้เสียงสับบักฮวงปลาปีมาทักทายอยู่ เพิ่นมา เพิ่นมารับชม เพิ่นถูกใจเพิ่นกดไลค์ให้อยู่ <laughs> สองเวลามีหน้าที่การรับชมขึ้นมือละ เล็กละน้อย ในขณะนี้ก็เพิ่นเปรียบเทียบก็คือ หกหมื่นนาทีจังใดแม่ว่าถ้าหากเฮาเมื่อยเฮาก็อดเอาคันฮู้จักความว่าซั่น คันมีความอดทนเพิ่นบอกว่ามีความอดทนมีมีความขยันมีความอดทนว่าซั่นเมื่อยก็อดเอาแม่ฮู้จักแล้วว่าซั่นดอก <laughs> เมื่อยก็อดเอา แม่ฮู้จักแล้วฮู้จักแล้วทางทางเส้นนี้เป็น โอ้ย เขียดน้อยฮ้องแอกแอกอยู่ <laughs> งูไรเขียดจะไรมานี่เด้อขน้อยย่าน <laughs> จังว่าได้เอาเครื่องของ ข้างเคียงกันมารับชม สองสามเครื่องมารับชมหน้าที่กันเลยคุณพรชัยอยู่บ่เว้าสู่คุณพรชัยฟังเนาะจ้ะเนาะข่อยก็ไปเซิบๆเบิ่งเจ้าอยู่ดอก ก็บ่ทันได้จำได้ปานใด เนาะคุณยายน้องดิวขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายสาธุ <laughs> ที่แวะเข้ามามีแต่คำขอบคุณจ้า ลดเสียงไว้ก่อน ลมมาทางนี้ เสียงเขามาเนาะจ้าเนาะเสียงเขามาในไลฟ์สดก็บ่มักปานใดเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าให้เงียบที่สุด สีกะ อยู่ด้วยความที่ว่า เห็นหน้าที่แล้วก็ปลื้มเนาะจ้าเนาะเห็นหน้าที่แล้วก็ปลื้ม อันดับแรกเนาะเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็บ่แวะเข้ามาแม่นบ่คุณยายน้องดิว เป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณค่ะคุณยายน้องดิวปันบักฮุ่งถาเพื่อนถาน้องนุ่งเรียบร้อย ประมาณนี้ละจ้า จิบน้ำแป๊บนึงอีแก้วนกขุนทองถ้าหากว่าผู้เพิ่นขึ้นไปสูงแล้วเขาเอิ้นนกอินทรี นกอินทรีนก อีหยังแน่ อันมา มาลั่นมาลั่นเบิงมาลั่นเบิงย้อนหลังมาลั่นเบิงย้อนหลังให้มันเต็มนาทีให้มันเต็มชั่วโมงก็เลยได้นาทีจ้า อีกจักหน่อยเขาก็ได้ ล่าอีกจักหน่อยเขาก็ได้ลงเนาะจ้าเนาะกระโดดขึ้นเวทีกระโดดลงเวทีแม่ก็จินตนาการไปเป็นนักจัดรายการแล้วเด้ เป็นนักจัดรายการ สถานี <laughs> สถานีของตัวค่ะแม่วันนี้อ๋อจ้าจ้า ผู้อยู่นี่กันค่อนข้างว่าเขาเจ้าไอ้ เขาเจ้าทอดกฐินแหม เสียงเพลงเขาอยู่ว่าสันแมวซื้อดอกเนาะ แมวซื้อดอก ว่าเป็นสัญลักษณ์จังไดดอกเนาะแมวแมวยักษ์แมว ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็บ่ให้มีเนาะจ้าสันเพิ่นว่า ศึกษามาดีก็เลยบ่เสียเวลาเนาะจ้ะ แต่ว่ายายทองศรีก็ม่วนๆไปซะก่อนหลานชายเพิ่นบอกว่าการหลงทางของเฮาเนาะเสียเวลาเนาะแม่นบ่ หลงทางคือเสียเวลาก็บ่เป็นหยังจ้าทำคลิปให้มันปังๆคุณปันบักฮุ่งถาเพื่อนถาน้องนุ่งเรียบร้อย ประมาณนี้ล่ะจ้า จิบน้ำแป๊บนึงดีเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็คือรู้แล้วรู้แล้ว ประมาณว่ารู้แล้ว ว่าตอนนี้เฮาเว้ากับไผสมมุติว่าเฮาเว้ากับลูกเฮา เฮาก็อธิบายสู่ลูกเฮาฟังเฮานึกถึงลูกเฮาเฮาก็อธิบายสู่ลูกเฮาฟัง เอาเสื้อข่อย น้องมาเกี่ยวข้าวซอยมื้อนี้เกี่ยวมือ น้องมาเกี่ยวข้าวสองสาว จับบักฮวงถาน้องก่อนเดือนเดือนลูก ขอบคุณจ้าที่แวะเข้ามา นกอันอินซี่กำลังจะมาดึงเอานกแก้วนกขุนทองไปอยู่นี่ <laughs> คุณเด้อจ้า ยายก็คอยแตะไปน้ำยายอันบ่ใคร ผู้ข้างๆหน้านี่ สนทนากันอยู่นอก นี่ข้างๆกันนี่ คุณค่ะสู้ๆจ้า จ้าขอบคุณค่ะ น่ารักจัง ขอบพระคุณหลายๆ ลมพัดมาทางนี้ บางคนนะศึกษาดีๆก่อนจังเฮ็ดมันจังบ่มีแนวผิด จังค่อยขึ้นมาไล่ การมาไล่หาหน้าที่เอ้ยผ่านหลายจ้าในช่วงนี้ส่งกำลังใจจ้ายายทองสีจักสิจักสิผ่านบ่ผ่านวางสองเดือนนี่จ้า แม่ทองเป็นนกแก้วเนาะจ้า เพิ่นว่าเพิ่นไล่หาโมงก็สิพยายามเข้าไปเนาะจ้าเนาะ อ่าคุณพ่อเหล็กไหลจริงๆ แต่เพิ่นต่ำ เขาเจ้าทอดกฐินอยู่วอนวอนอยู่บนเสียงเพลง ฟังเพลงไป <laughs> ปิดเสียงก็บ่ไหวจ้า <laughs> ปิดเสียงน้ำ กรอบดีอยู่จ้ากรอบกรอบกรอบ บางหุ่งกรอบนี่ก็ตำดิวอยู่น้ำกันในขณะนี้เนาะจ้าเนาะ ยายก็ ไปเรื่อยๆ พยายามทำคลิป รอบข้างคอนเทนต์ คุณน้องลิน เนาะ คุณแม่ยายน้องดิว ล้วนแล้วแต่เพิ่นเป็นน้องนะจ๊ะเนาะ ยายบ่คักปานใด ยังโง่ๆอยู่ นี่แหละเพิ่นบอกว่ายายทองศรีไร้เดียงสา <laughs> เฮ็ดให้มันเห็นคือเพิ่นตามล่าหาหกหมื่นนาทีจ้า ตามล่าหาหกหมื่นนาที มื้อนี้เป็นวันหยุดอีกมื้อนึง ไล่ไปนี่เพิ่นบอกว่าไล่จักสองเดือนว่าซั่นว่า ครู่บอกว่า <laughs> บ่แม่นครู่บ่แม่นโปรอามเด้ บ่ได้เกี่ยวเอาเต็มที่เด้ รถมาเกี่ยวเพิ่นก็อุ้ยแต่เสียดายห่วงเขาเนาะจ้าเนาะจะได้เก็บห่วงเขาเป็นตาหน่ายคุณยายน้องดิวจ้า <laughs> เหมือนเดิมนั่นสิเฮ็ดอยู่นี่สองเดือนจักสิเป็นไดคุณยายน้องดิวจ้า นี่ได ค่อยๆเซิบๆกับตอบคอมเมนต์แหน่รัวๆแหน่เฮาตอบดูๆ รัวๆแหน่ก็เป็นจ้ะหมุนแก้ว ตอบกลับสวัสดีค่ะคุณหยิบ สุรินทร์เหมือนกันค่ะอืมน่ารักจังเลย <laughs> ขอบคุณจ้า ภาพและเสียงชัดบ่ <laughs> มันนั่งเว้า การมารายงานตัวของเฮาเปิดค่าการมองเห็นเนาะจ้ะเนาะถ้าหากเฮาบ่เฮ็ดบ่ทำเฮาก็บ่ฮู้จักแม่นบ่